สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับผมจะมาสอนวิธีการเสียบยอดมะม่วงนะครับสรุปการเสียบยอดมะม่วงในแบบต่างๆนะครับแบบที่1เลยก็คือ การเสียบริมนะครับแล้วก็เฉือนต้นตอก่อน นะครับการเสียบริมคือการผ่าลงไปตรงกลางนะครับ หนึ่งครั้งนะ ยอดมะม่วงที่ใช้ในวันนี้นะครับก็คือมะม่วงฟอร์จูน นะครับ มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับแผล ของยอดพันธุ์ดี ของเรานะครับ กับต้นตอแล้วก็เสียบนะครับเสียบให้มัน ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็พันนะครับซึ่งวิธีการพันนะครับ ครูก็จะพันลงมาจากด้านล่างให้แน่นก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีแบบนี้มียอดแบบนี้ครูก็จะเน้นที่ พันด้านบนเลยนะครับก็คือเน้นให้ มันแตกที่ยอดบนสุดนะครับดอกบัวของเรานะครับแล้วก็พันเว้นด้าน ดอกบัวด้านบนนะครับ แล้วก็ดึงลงมานะครับ แบบนี้แล้วก็เก็บ บริเวณด้านล่างนะครับแบบนี้ก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือยอดนะครับที่ผ่าริมมาไว้นะครับแล้วก็ เสียบแบบเว้นดอกบัวด้านบนนะครับก็เริ่มแตกนะครับสักประมาณ15-20 วันก็เริ่มแกะเทปพลาสติกได้นะครับให้ยอดพันธุ์ดีที่เราแตกนี่มันแข็งนะครับเป็นการเสียบแบบฝานบวบนะครับซึ่งฝานบวบวันนี้ครูจะใช้ ยอดพันธุ์ดีนะครับเป็นมะม่วงกิมหงนะครับเป็นมะม่วงกินดิบนะ แล้วก็เฉือนตรงนี้ ครับ เก็บด้านบนให้มันเท่ากัน แล้วก็ตัด โคนใบออกเลยนะครับ แค่นี้นะครับพยายามเลือกยอดกับตอนี่ให้มันใกล้เคียงกันนะครับเวลาเราเฉือนเราแผลมันจะได้แนบสนิทกันดีนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การติดที่สูงนะครับการเฉือนฝานบวบคือ จับคัตเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็เฉือนให้มันเฉียงขึ้นไปอย่างนี้ นะครับถ้ามันยังไม่สวยก็เฉือนใหม่อีกรอบ ทีก็ได้นะครับ ให้แผลมันยาวๆลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วยอดพันธุ์ดีของเรานะครับเทียบขนาด ยอดกับ ตอให้มันใกล้เคียงกันแล้วเราก็เฉือน นะครับก็คือเฉือนแบบนี้ อันนี้แผลของยอดพันธุ์ดีใหญ่ไปหน่อยแล้วก็เล็กลงหน่อย ครับ นี่ ยังไม่สวยนะครับเฉือนอีกนะ โอเคใกล้เคียงละ แล้วก็แปะเข้าไป นะครับพันนะครับวิธีการพันคือ พันจากด้านล่างนะครับให้ได้หนึ่งรอบก่อนแล้วก็ค่อยๆพัน นะครับพอแน่นแล้วเราก็ปล่อยได้ละนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียด พันตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยหลายๆรอบนะครับเพื่อให้มันแน่นๆหน่อย นะครับเสร็จแล้ว เหมือนเดิมนะครับเว้นตาแตกหนึ่งตาตรงบริเวณตรงนี้ เสร็จแล้วก็เก็บ เว้นขึ้นด้านบน นะครับ แล้วก็ดึงลงมา แล้วก็พันด้านล่างนะครับ เก็บรายละเอียดให้หมด แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการพันเว้นตาแตกด้านข้างนะครับแล้วก็เป็นการฝานบวบ นี่คือลักษณะแผลของฝานบวบนะครับแล้วก็ ทำการเสียบไว้นะครับแล้วก็เว้นตาแตกขึ้นไว้ด้านบน นะครับมันก็จะเริ่มแตกแล้วนะอันนี้ก็จะเว้นไว้เยอะๆหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะเว้นมากเว้นน้อยก็แตกเหมือนกันนะครับมะม่วงที่จะใช้เสียบวันนี้นะครับก็คือมะม่วงจินมี่นะครับเป็นมะม่วง กินสุกนะครับลูกสีเหลืองอร่อยตัวนี้นะครับก็ วิธีการเฉือนก็คืออันนี้คือยอดของต้นตอนะครับเราก็ทำการเฉือนแผล เก็บ นี่ออกให้หมดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ อีกนิดนึงก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ยอดพันธุ์ดีของเรา แล้วก็ตัดใบออกให้หมดเลย แต่ไม่ต้องตัดให้ชิดโคนใบนะครับให้ เหลือก้านใบแบบนี้ นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ เทียบแผลกับตอนะครับดูตอค่อนข้างใหญ่ ยอดพันธุ์ดีค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็เฉือนแบบนี้ นี่เลย นะครับ เสร็จแล้วก็แปะ เข้าไป ที่แผลนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวมันใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แบบนี้ก็ได้ โอเค แนบสนิทดีทั้งสองข้างเลยนะครับ พันด้านล่างให้แน่นๆนะครับ พันให้แน่นๆเลย นะครับแล้วก็ค่อยๆพันขึ้นมาด้านบน วิธีนี้คือเสียบ ตอใหญ่ยอดเล็กนะครับแล้วก็พันขึ้นมาด้านบนนะครับพันขึ้นมานะครับ แล้วก็พันแค่นี้เองนะครับ ไม่จำเป็นต้องพันสูงขึ้นมาจนมิดด้านบนนะครับแค่นี้พอเสร็จแล้ว นะครับนี่ก็คือเป็นการพัน แล้วก็ เว้นก้านใบเอาไว้นะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ นี่ก็คือเป็น ตอใหญ่ยอดเล็กนะครับพันเว้นตาแตกด้านบน ก้านใบหลุดนะครับแต่ปรากฏว่ายอดไม่ได้มาแตกด้านบนนะครับมาแตกตรงตาตรงนี้ตาตรงนี้มันจะเป็นตาที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ ไอ้รอยต่อระหว่างยอดที่มันแตกขึ้นมานะครับเพราะว่ามันจะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การ แตกยอดที่ดี นะครับ โอเคนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเสียบยอดมะม่วงในแบบต่างๆนะครับใครถนัดพันแบบไหนก็ เลือกเสียบแบบนั้นได้เลยนะครับวันนี้ครูมนตรีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ